ก่อน เราไปเล่เรื่องการประชุมเอเปกนะครับน้องยอมแต่ก็บอกการประชุมครั้งนี้จัดประชุมที่
อ่าค่ะ ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ซึ่งในปี 2534 เนี่ยเคยใช้เป็นที่ประชุมมาทิ้งแล้วนะครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาแล้วมันเป็นผันพือมั่งใช่ไหม
นั่นแหละค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะตอนนี้ศูนย์สิริกิติ์ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะพี่เบาเกลียงเป็นศูนย์สิริกิติ์โฉมใหม่ค่ะที่พร้อมกับการได้รับเกียรตินะคะให้เป็นสถานที่จัดเอเปก2022
อืม อืม
เมื่อที่บอกค่ะว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะแล้วก็นับว่าเป็นการบันทึกความสำเร็จบทใหม่ให้กับประเทศไทยกันค่ะ นั่นแหละค่ะเมื่อที่พี่บอกเลียงได้บอกไว้นะคะ กับจุดเริ่มต้นที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยเกิดจากการที่ประเทศไทยค่ะได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศครั้งที่ 46 แรกปี 2534 นะโดยการจัดงาน เอเปก 2022 ในครั้งนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการส่งเสริมบทบาทของคนไทยบนเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็ยังจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจโลกนอกจากนั้นค่ะก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยค่ะโดยก็ให้เกิดรายได้ในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะอันเกิดจากการใช้จ่ายของผู้ที่มาร่วมงานแน่นอนพี่เบาเกลี้ยงค่ะว่าเวลามีคนเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเราเยอะๆเนี่ยไม่ว่าอีเป็นธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยวอาหารเครื่องดื่มตลอดจนภาคบริการต่างๆเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม นะครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับรวมกับคนไทยในการต้อนรับผู้นำนะครับผู้เข้าร่วมการประชุมเอเปก 2022 สู้สิ่งที่ดีของอินเวนแพลตฟอร์มนะครับตั้งแต่วันที่ 14 และแต่ว่านะครับจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้
ค่ะ
ใครมาเห็นศูนย์ประชุมแห่งนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามีความทันสมัยกับน้องยิ่งออมแหล่สวยนะกระจกต่างๆการออกแบบต่างๆแต่ที่สำคัญครับ
อืม ค่ะ อืม
แฝงไว้ซึ่งความเป็นไทยด้วย
นั่นแหละค่ะ
ในอาคารแห่งนี้นะครับก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยของเรานะครับนะนี่ก็คือสิ่งที่ได้อย่างน้อยจากการประชุมเอเปกในครั้งนี้
ค่ะ อืม
ให้ต่างชาตินะครับให้กลุ่มประเทศในกลุ่มเอเปกได้เห็นว่าประเทศไทยเรามีของดีนะครับพร้อมที่จะเผยแพร่นำไปสู่การเปิดเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับ
นั่นแหละค่ะแล้วก็สร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือนกันนะพี่เบาเกรียงนะเห็นว่ามีสื่อต่างชาติเนี่ยเขาก็ไปเขาเรียกว่าใช้บริการนวดแผนไทยที่ศูนย์สิริกิติ์นี้กัน
ครับ ครับ
นะคะของดีของเราทั้งเพศแล้วค่ะ
ครับ